สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มีเพื่อนนะเอาสลามมาให้นะ ก็อันนี้ก็ยับแบบเละเลยนะ เพราะว่าอยู่ในกระเป๋านะ แล้วก็นี่ค่ะ kim Slam Shop นะ ขายสลามค่ะ อันนี้นะคะ เพื่อนก็เป็นแฟนคลับเราเหมือนกันนะ มาแกะดูกันเลย ชึบ แกะ อุ้ยโดน เจ็บมาก แม็กทิมอะ เจ็บจัง แกะแบบเพื่อนส่งมาให้นะ อันนี้ก็เป็นแฟนคลับ เป็นเพื่อนห้องเราเนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นแฟนคลับนะ ฝากร้านด้วยค่ะ ฝากร้านด้วยค่ะ หนูชอบ channel พี่เพลินค่ะ kim Slam Shop นะคะ โอเคนะ นี่ค่ะ นี่นะ ของ Slam Shop นะคะ อันนี้ก็คือ อันนี้ตามจริงสภาพดีมากเลยนะ อันนี้คือ kim Slam Shop นะ โอเคค่ะ เรามาดูกันเลย ชึบ โอเค เก็บกล่องก่อนนะ ไม่รู้นะว่าเพื่อนขายเท่าไหร่ มันก็ดีอยู่เหมือนกันนะ แต่อันนี้มันก็ไม่ค่อยมีเสียงจิ้มเท่าไหร่นะ แต่สนุกเล่นสนุกมาก เพื่อนไม่รู้นะเพื่อนใช้อะไรทำนะคะ น่าจะบอแลกนะ โอเค อันนี้นะ ก็แค่นี้แหละค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย อย่าลืมไปอุดหนุน kim Slam Shop กันด้วยนะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย